วิธีทำยำปูอัดหมูแฮมเปรี้ยวๆแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำหมูแฮมนะคะ ลวกลงในน้ำต้มสุกนะคะ พร้อมทั้งปูอัดที่เราหั่นแบบสวยงามแบบนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ลงลวกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พอสุกนะคะ แล้วก็นำผักกาดหอมนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดหั่นให้เรียบร้อยนะคะ พอดีคำนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีต้นหอมนะคะ หั่นแค่1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ เห็นไหมคะ หั่นแบบนี้ แล้วก็ นำส่วนผสมนะคะ ก็คือ น้ำมะนาวนะคะ ก็คือน้ำมะนาวเทใส่ลงไป พร้อมทั้งน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะ แล้วก็กวนส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน อันนี้เราทำน้ำยำนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะคะ ชอบเค็มก็แต่เราไม่อยากให้ทานเค็มนะคะ เพราะว่ายำต้องออกรสเปรี้ยว ต่อไปก็คือมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศหั่น เป็นลักษณะ เชิงคล้ายๆลูกเต๋านะคะ แล้วก็ หัวหอมใหญ่เหมือนกันนะคะ นำทั้งหมดนี้นะคะ ใส่ลงไปในกะละมังที่อยู่ในส่วนผสมของน้ำยำนะคะ และนำ ผักชีนะคะ ต้นหอมที่ส่วนที่เป็นแข็งๆนะใส่ลงไปในกะละมังที่เป็นน้ำยำนะคะ ก็คือเราจะแยกส่วนกันนะคะ ว่ากะละมังกับหม้อที่เราจะนำไป คลุกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือเราต้องการให้ผักนะคะ เข้ากับน้ำยำให้มากที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมที่เป็นแข็งๆใส่ลงไปนะคะ เน้นนะคะ เราเน้นผักนะคะ จะได้อุดมไปด้วยวิตามิน ของผักนะคะ เบต้าแคโรทีนต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากันกับผักทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเตรียมมาใส่อีกหม้อหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อีกหม้อหนึ่งที่เรามีเนื้อของปูอัดแล้วก็หมูแฮมไว้นะคะ แล้วก็เทใส่ไปอีกหม้อหนึ่งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมนั้นได้คลุกเคล้าเข้ากับตัวเนื้อปูอัดแล้วก็หมูแฮมอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือผักรองจานนะคะ เราเตรียมไว้แล้ว เราพร้อมเสร็จเรียบร้อย เราชิมแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ นะคะ ค่อยๆตักลงไปนะคะ พร้อมทั้งนี่ค่ะ ผักชีที่เราเตรียมไว้โรยให้ทั่วนะคะ เป็นอันก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับยำปูอัดหมูแฮมเปรี้ยวๆแบบง่ายๆนะคะ ติดตามที่ช่อง Pure Minimal Channel แห่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ